เวลามาร้อนๆเราก็แจกตัวนี้เราจะแช่เย็นไว้ให้เขาดื่มวันนี้นะคะ เจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำจับเลี้ยงนะคะ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพคลายร้อนค่ะ นี่ก็ไปซื้อที่แมคโครมานะคะ ดูบิลก่อน ตัวนี้ชุดน้ำจับเลี้ยง 65 บาท ซื้อมา2ชุดเลยค่ะ น้ำจับเลี้ยงก็เป็นเครื่องดื่มธาตุเย็นนะคะ ช่วยคลายร้อน ตัวนี้ก็มีส่วนผสมมากกว่า 10 อย่างอีกนะคะ
มีหญ้าคาใบบัวเพกาอะไรว่าแซปีน้องกล้วยเนี่ยค่ะประมาณนี้มีรากบัวเก๊กฮวยใบไผ่ชะเอม
เดี๋ยวเรามาลองต้มกันค่ะ นำสมุนไพรมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างเอาฝุ่นออก ล้างเสร็จแล้วเราก็เอาใส่หม้อนะคะ ก็ใส่น้ำประมาณ 5-7 ลิตรนะคะ ตัวหล่อฮ่องกล้วยก็ ล้างเปลือกด้านนอกค่ะ แล้วก็ ทุบมัน ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปใส่น้ำต้มกันค่ะ อันนี้เจี๊ยบเปลี่ยนหม้อนะคะ ใส่น้ำไม่พอ อันนี้ใส่น้ำประมาณ 5 ลิตรค่ะ เอาสมุนไพรเราก็ ใส่หม้อต้มไปเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มประมาณ 40 นาที เพราะว่าทีแรก สมุนไพรมันไม่ค่อยจมค่ะ ก็เลยกดๆไปแล้วก็ต้มต่ออีก 10 นาที เป็น 40 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเรามากรองกันค่ะ อันนี้เราจะกรองแล้วนะคะ ตัวนี้ เป็นหม้อ แล้วก็เป็นกระชอนค่ะ แล้วก็ ใส่ผ้าขาวบางไว้ด้วยค่ะ เทกรองเลยค่ะ ค่ะ จากที่ต้มรอบแรกนะคะ ได้ประมาณ 5 ลิตรนะคะ เจี๊ยบก็ต้มเพิ่มอีก 2 ลิตรนะคะ เป็นประมาณ 7 ลิตรนะคะ ก็จะได้หม้อแบบนี้เต็มๆ ใช้ชุดเดิมนะคะ ต้ม 2 รอบเลยค่ะ ประมาณ 7 ลิตร ตอนนี้ก็น้ำ หวานน้อยนะคะ เจี๊ยบก็เลยจะใส่ น้ำตาลกรวดค่ะ เพิ่มความหวานค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดเพิ่มความหวานลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณ 4 ก้อน ถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเอาค่ะ ค่ะหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เจี๊ยบก็บรรจุขวด ได้ทั้งหมด 20 ขวดเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ในเหยือกไว้ เอาไว้ทานเทเป็นแก้วๆอีกนะคะ เราก็ได้น้ำจับเลี้ยงไว้กินกันแล้วนะคะ จะทำไว้ทานเองหรือจะแจกเพื่อนแจกญาติก็ได้นะคะ เครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนค่ะ เอาไปลองทำกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ